สำหรับวันนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง เราก็จัดให้มีการแถลงผลการดำเนินงานปี 2565 ของททท.แล้วก็แถลงทิศทางการดำเนินงานของหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะไม่ว่าจะเป็นทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปาง มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติจังหวัดลำปาง โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลำปาง และก็ททท.นะคะว่าในปีหน้าเนี่ยเรามีทิศทางการตลาดการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็พูดถึงว่าทิศทางปีหน้าเนี่ยเราจะมุ่งขายในเรื่องเน้นเรื่องของประสบการณ์เราจะไม่เน้นในเรื่องของ เมนูแคตตาล็อกหรือว่าแคตตาล็อกของแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะคะเราจะปรับรูปแบบในการนำเสนอขายนักท่องเที่ยวคือเน้นการท่องเที่ยวอย่างมีความหมายนั่นคือการนำเสนอประสบการณ์ที่ได้จากการท่องเที่ยวนั่นเองเราก็จะมีคอนเทนต์แล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็เสนอขายสู่นักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้เชิญทางพันธมิตรค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมนะคะตัวแทนของสมาคมธุรกิจภาคเอกชนต่างๆเนี่ยค่ะเข้ามารับฟังรวมถึงหน่วยงานราชการด้วยนะคะเราจะได้ร่วมกันแล้วก็บูรณาการกันในพื้นที่ไม่ว่าจะชุมชนในพื้นที่จังหวัดลำปางลำพูนเองก็ตามนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจทุกแขนงเลยค่ะจากจังหวัดลำปางแล้วก็ลำพูนมาร่วมงานในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์ช้างก็มานั่งฟังว่าเทรนด์ทางการท่องเที่ยวของปีหน้านะคะเทรนด์นักท่องเที่ยวมีพฤติกรรมอย่างไรแล้วก็หน่วยงานแต่ละหน่วยงานจะมีแผนการดำเนินงานอย่างไรในปีหน้าซึ่งจะได้ปรับให้ตรงกันและตรงกับกลุ่มเป้าหมายและสามารถที่ขายร่วมกันไปในทิศทางเดียวกันสำหรับปี 2566 นี้ค่ะนอกจากที่เราแถลงผลการดำเนินงานของเราแล้วเนี่ยเราได้เชิญนะคะเชิญชุมชนเชิญหน่วยงานที่เป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่และมีความพร้อมขายในพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูนนะคะเชิญมาทั้งหมด 20 บูธด้วยกันนอกจากนั้นแล้วก็จะมีอาหารถิ่นเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาเป็น chef's table นะคะที่ดีไซน์รังสรรค์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารถิ่นเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารนี้นะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของเซรามิกนะคะเรื่องของรถม้านะคะประสบการณ์จากบ้านม้าท่าน้ำของจังหวัดลำปางค่ะแล้วก็มีอาหารฮังเลจากลำพูนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเถินนะคะมีส้มเกลี้ยงด้วยแล้วก็มีของดีของขลังของอำเภอเถินด้วยนะคะเหล่านี้ก็คือทท.ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ทดสอบ สินค้ามาแล้วเหล่านี้คือพร้อมขายในปีหน้าแม้กระทั่งงานคราฟต์ของจังหวัดลำปางเราก็นำเสนอว่าในปีหน้าเรามีการดีไซน์รูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยนะคะ ที่เรานำเสนอเนี่ยเรานำเสนอในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะขายประสบการณ์ผ่านตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง fighting นะคะ วันนี้เราก็มีนำเสนอมวย คอร์สเรียนมวยไทยที่จังหวัดลำปางนะคะ ไม่ว่าจะมีการวิ่งเทรลผู้รัก sport lover ของลำปางกับลำพูนมีความพร้อมด้วยในช่วงนี้นะคะ ตัวแรกวันนี้มีการสาธิตผ้าคั่งด้วย แล้วชุมชนบ้านทุ่งฮีก็มาออกบูธด้วย อยู่ที่วังเหนือ พวกไปดูแล้วเป็นชุมชนที่มีความพร้อมมากนะคะ ปักลายไก่ ย้อมผ้าคั่งได้สวยงามมาก โครงการที่ 4 นะคะ เราเน้นเรื่องของวันธรรมดา วันธรรมดานี้จะเป็นกลุ่ม sport lover กลุ่มคนชอบกีฬา เราก็ได้ร่วมกับทางกอล์ฟค่ะ สมาคมกอล์ฟของที่ลำพูน